สวัสดีครับ สวัสดี ก็ ขอกราบสวัสดีสมาชิก ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมอาจารย์ตุ๋ยเนาะแม่เนาะ นะครับ ก็ ผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกสาม ก็ได้ออกไป นะฮะก็ขอแสดงความยินดี กับสมาชิก นะครับ หลายๆท่านนะครับแล้วก็ส่วนท่านที่พลาด นะครับก็ สู้กันต่อไปนะครับ อาจารย์ตุ๋ยก็นะ ได้พอสมควรนะครับ พรุ่งนี้ก็จะนะครับเลี้ยงหัวหมูนะครับ เราจะถวายหัวหมูให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ เพราะอาจารย์ตุ๋ยก็บนไว้ นะครับแปดสาม ได้แปดสามนะครับวิ่งสามล่าง แล้วก็ได้สามสองนะครับพลาดไม่ได้เลยตัวนี้ตัวล่าสุดเลยนะสามสองสองสาม ได้คนละกี่บาทแม่เอ้ยพิมพ์ขึ้นมาเด้อ นะครับ ดีใจ ตื่นเต้นนะครับ วันนี้ เพิ่งกลับมาจากลพบุรีนะฮะพอดีไปทำธุระ นะครับฟังผลหวยอยู่บนรถ ก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกหลายๆท่านนะ สามสองสองสามแปดสาม นะครับสามตัวเราไม่เข้านะฮะเห็นไหมฮะ จำเอาไว้ฮะสมาชิกครับหวยสัญจรเนี่ย ไม่เบิ้ลก็หาม นะครับมันจะออกประมาณนี้ฮะผมถึงบอกสมาชิกว่าเบาๆหน่อยงวดหวยสัญจรนะครับ แต่ยังดีที่เรามาได้แปดสาม นะครับแล้วก็สามสอง นะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ อาจารย์ตุ๋ยก็จะแก้บนนะครับแล้วก็ นาจะสั่ง จะสั่งชุดเก้าอี้หนึ่งร้อยตัวนะฮะ เก้าอี้หนึ่งร้อยตัวนะฮะเราจะทยอยทำบุญไปเรื่อยๆนะฮะ เก้าอี้หนึ่งร้อยตัวเรา ผมเคยพูดไปแล้วนะฮะถ้าถูกหวยเราจะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ซื้อเก้าอี้นะครับมาเป็นของส่วนกลาง นะครับมาเป็นของส่วนรวมนะครับ สวยมากๆเลยกล้วยนะครับ เราก็จะทยอยงวดนี้เราถูกนะฮะเราก็จะซื้อ เก้าอี้นะฮะเดี๋ยวอาจารย์ตุ๋ยจะสั่งเก้าอี้หนึ่งร้อยตัวเอาไว้เป็นส่วนกลางนะฮะ แล้วงวดต่อๆไปนะฮะเราก็จะทยอยซื้อเป็นพวกจานชามช้อนนะครับ ทัพพีนะครับซื้อสะสมไว้อย่างละงวดอย่างละหน่อยอย่างละหน่อยไปนะครับ จนกว่าครบนะฮะ แล้วก็เต็นท์นะครับ ตรงนี้อาจารย์ตุ๋ยเล็งเห็น นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะครับ เสียพ่อเสียแม่เสียพี่เสียคนที่เรารักไปนะครับ จัดงานศพ แต่ละทีก็หมดเงินไม่ใช่น้อยๆนะครับ ต้องไปเช่าเต็นท์เช่าโต๊ะเช่าถ้วยชามกะละมังไหแตกนะครับเสียเงินเสียทองรอบที่สองอีกนะครับ นะ เดี๋ยวรอบนี้อาจารย์ตุ๋ยจะ ซื้อเก้าอี้ก่อนนะครับหนึ่งร้อยตัว นะครับ เดี๋ยวจะจัดสั่งทำเป็นกลุ่มนะฮะไม่ได้เขียนชื่ออาจารย์ตุ๋ยเพียงคนเดียวเราจะเขียนให้ทางร้านนะครับให้ทางบริษัท นะครับซุปเปอร์แวร์นะฮะ จะสั่งอย่างดีนะครับเก้าอี้ของเราครับทำต้องทำให้ดีๆเลยนะครับจะเอาเป็นของซุปเปอร์แวร์นะครับ เกรด เอ นะครับ เก้าอี้นะครับหนึ่งร้อยตัวแล้วจะพิมพ์ ในทำนองว่านะครับกลุ่มคำนวณเลขอาจารย์ตุ๋ยคนไฟบินนะครับ พวกเราหลายๆคนร่วมด้วยช่วยกันเข้ามานะครับ คนละ ตัวสองตัวนะครับบางคน ไม่มีเงินถึงนะฮะ ไม่มีเงินถึงนั่นก็คนละห้าบาทสิบบาทช่วยกันมาก็เนาะก็รวบรวมกันไว้ นะก็ อาจารย์ตุ๋ยก็ขอขอบพระคุณ สมาชิกทุกๆท่านทุกๆคนเลยเด้อนะครับ งวดนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างว่าแหละครับสูตรอ่าหวย มันเป็นหวยสัญจรไม่เบิ้ลก็หามฮะ นะแต่สองตัวบนสองตัวล่างเราก็เข้าฮะเข้าเข้าทั้งสองตัวบนและสองตัวล่างคือแปดสาม อ่าแล้วก็ แล้วก็สามสองนะครับหลายๆคนน่าจะได้ได้คนละเท่าไหร่พิมพ์ขึ้นมาให้อาจารย์ตุ๋ยชื่นใจด้วยเด้อแม่เด้อนะครับ ตอนนี้อาจารย์ตุ๋ยอยู่สวนผัก นะอยู่ในสวนนะฮะ อยู่ในสวนนะครับเดินชมสวนนะครับ นี่โอ้โห สวยมากเลยนะครับ กำลังมองหากล้วยมันเยอะมากครับกล้วยน่าจะประมาณ เป็นร้อยเครือฮะสมาชิกครับ นะเป็นร้อยร้อยเครือฮะ สวนกล้วยอาจารย์ตุ๋ยนะครับก็จะเริ่มมาดูแล้วว่าเอออันไหนเครือไหนที่จะพอตัดได้ละนะครับ ใกล้จะตัดได้มั่งนะฮะ เป็นร้อยร้อยเครือครับนี่ครับเราก็จะขาย นะครับ หวีละสิบบาทพอฮะ นะ เยอะมากครับ น่าจะประมาณนับนับคร่าวๆอ่ะประมาณร้อยกว่าหวีร้อยกว่าเครือฮะร้อยกว่าเครือครับ ทุกต้นนะฮะติดทุกต้นเลยเพราะปลูกพร้อมกันนะครับ นี่มะพร้าวน้ำหอม ลงไว้ห้าสิบต้นนะครับ แซมกลางกับต้นกล้วยนะครับให้ ให้ต้นกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ อันนี้มะพร้าวน้ำหอมหนึ่งปีนะครับสูงท่วมหัวแล้วตอนนี้นะครับ มะพร้าวน้ำหอม นะครับปลูกแซม จานก็ได้ลอตเตอรี่แปดสาม นะครับซื้อไว้แต่แต่นู้นเนิ่นๆแล้วนะครับ ได้คนละจักบาทยังไงก็พิมพ์มาให้อาจารย์ตุ๋ยชื่นใจหน่อยเด้อแม่เด้อส่วนท่านที่พลาดไปก็รอกันใหม่ รอโอกาสหน้านะครับมันไม่ได้สัญจรแล้วงวดหน้านะครับ เออเราก็ผ่านสัญจรไปได้เนาะเออแสดงว่าเจ้าที่เจ้าทางตรงเนี้ย นะครับ เจ้าที่เจ้าทางตรงเนี้ยเขาเขาเห็นใจเรานะเขาสงสารเรานะฮะ อ่าเราถึงผ่านสัญจรหวยสัญจรไปได้ในงวดนี้นะครับได้แปดสามกับสามสองเต็มเต็มเลยงวดนี้นะครับ ถูกเลยครับคนงานก็ถูกนะนะคนที่มาทำงาน กับอาจารย์ตุ๋ย นั่งฟังไลฟ์สดที่อาจารย์ตุ๋ยไลฟ์สดไปเมื่อวานนี้บอกอย่าลืมนะสามสองนะครับ สามสองสองสามต้องซื้อให้ได้ <laughs> เออคนงานก็เอาไปซื้อ ก็ยังได้ต้องร้อยนึงนะครับ ได้คนละจักบาทพิมพ์ขึ้นมาให้อาจารย์ตุ๋ยชื่นใจเด้อเดี๋ยวอาจารย์ตุ๋ยจะขอจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปดูช่าง หมานๆครับวันนี้ครับหมานๆครับ แล้วพบกันใหม่กับอาจารย์ตุ๋ยไก่ชนคนไฟบินนะครับสวัสดีครับ